ทำไมพี่เสือถึงย้ายจากแก๊งมาลีแล้วก็พี่คิงมาอยู่แก๊งพี่เนมครับผมพี่เสือเคยมีประสบการณ์เสี่ยงตายเกือบเอาชีวิตไม่รอดหรือเปล่าครับผม
ผมเคยโดนไล่กระทืบครับ
พี่เสือกับพี่มุก เป็นอะไรกันครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนวันนี้ครับเราจะมาตอบคำถาม Q&A นะครับผมในรอบแบบว่าครึ่งปีได้แล้วมั้งนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมพี่เสือเนี่ยได้เดินทางมาถึง3 ล้านผู้ติดตามแล้วครับผมทุกคน ขอขอบคุณนะครับผมทุกๆคนเลยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมตั้งแต่แรกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาลีคิงหยกปาล์มนะครับผมนะครับแล้วก็ครอบครัวหัวฟ้านะครับทุกคนเลยเนมทีมดีมทีมดีมนะครับ <laughs> ผมเพิ่งตื่นนอนทุกคนก็อึนๆหน่อยนะครับแล้วก็บอยนะครับน้องชายผมแล้วก็ทุกๆคนที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับเพราะตอนนี้ผมเบลอจริงๆทุกๆคนเลยนะครับอยากขอบคุณทุกๆคนเลยและที่สำคัญที่สุดนะครับคนดูทุกๆคนที่ดูอยู่นะครับสำคัญที่สุดขอบคุณมากนะครับผมอยากให้พี่เสือเนี่ยทำคลิปอะไรนะครับฉลอง3ล้าน subscribe เนี่ยคอมเมนต์ลงมาครับผมทุกคนนะครับผมและอยากให้ทุกคนนะครับได้ดูคลิปเนี่ยทุกๆคลิปเลยนะครับมันมีหลากหลายกันไปไม่ว่าจะเป็นเกมกินแกล้งช่วยเยอะมากนะครับทุกๆคนพี่เสือแบบตั้งใจทำที่ทำหลากหลายเพราะว่าอยากให้ทุกคนไม่เบื่ออยากให้แบบมีการ relax อะไรอย่างนี้นะครับแล้ววันนี้ครับพี่เสือจะมาทำคลิปตอบคำถาม Q&A นะครับผมซึ่งโพสต์ไปในชุมชน YouTube นะครับคำถามเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็จะคัดเลือกคำถามออกมานะครับประมาณ10 กว่าละกันนะครับก็ใครที่พี่เสือไม่ได้ตอบนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับเพราะว่าคำถามมันเยอะจริงๆนะครับโอเคป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มที่คำถามที่1กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวพี่เสือจะให้บอยเป็นคนอ่านนะครับคำถามแรกคือ
ถามจากน้องคนนี้ทำไมพี่เสือถึงย้ายจากแก๊งมาลีแล้วก็พี่คิงมาอยู่แก๊งพี่เนมครับผม
ย้ายเหรอครับเอาจริงๆใช้คำว่าย้ายมันไม่ถูกนะครับคือผมไม่ได้ย้ายไปไหนครับผมกับมาลีหรือว่าคิงเนี่ยความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยอยู่สุรินทร์แล้วก็โคราชผมก็เลยได้ไปหามาลีบ่อยนะครับส่วนคิงเนี่ยผมก็ไปแค่เฉพาะวันเกิดเพราะว่าคิงก็อยู่ไกลนะครับผมเองก็ไม่ไหวที่จะขับรถแบบไปไกลๆตลอดเวลาและซึ่งผมไปธุระโคราชบ่อยผมก็เลยได้ไปหามาลีบ่อยนะครับในช่วงนั้นนะครับผมมีธุระส่วนตัวที่โคราชก็เลยได้ไปบ้านมาลีครับซึ่งความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมครับไม่ได้ย้ายไปไหนยังคุยปกติไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเลยครับผมทุกคนนะครับ
คำถามที่สองนะครับจากน้องคนนี้พี่เสือเริ่มทำ
ครับ
YouTube ได้ยังไงแล้วก็รู้จักพี่มาลีได้ยังไงครับผม
เริ่มทำ YouTube ได้ยังไงเหรอครับก็ เริ่มทำได้เพราะตอนแรกผมทำ YouTube อ่ะผมลงทำคลิปวอซีนะครับผมแล้วก็ยูทูบเบอร์คนแรกที่ผมรู้จักเนี่ยก็พวกเนี่ยแหละพวกหยกพวกมาลีนี่แหละครับในสมัยก่อนนะครับรู้จักเพราะว่าผมเป็นคนชอบ donate คนเมื่อก่อนนะผมก็ไป donate มาลี donate คนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยก็เลยได้รู้จักกับมาลีนะครับผมก็เลยได้เริ่มทำ YouTube นะครับประมาณนี้ครับ
คำถามที่3นะครับ เมื่อก่อนพี่เสือเป็นคนไม่ค่อยดีทำไมตอนนี้พี่เสือเป็นคนดีจังครับ
เดี๋ยว ผมเป็นคนดีตลอดครับโอ้โหใช่ไหมบอย
ใช่
ผมเป็นคนดีตลอดนะครับคือก็ไม่รู้แหละครับ character ผมอาจจะออกแบบว่ามึนๆกวนๆหรือว่านักเลงหน่อยนะครับจริงๆจิตใจผมก็ดีนะเลี้ยงเด็กเยอะเอ้ยใช่ <laughs> หมายถึงว่าคือเมื่อก่อนผมทำคลิปเกมใช่ไหมมันทำคลิปที่แบบพูดหยาบแบบโอ้โหต่อยกล้องเตะกล้องด่ามีแต่คำหยาบๆแล้วผมแค่มานั่งคิดว่าผมเป็นคนที่เล่นเกมแล้วหัวร้อนจริงๆนะครับผมเลยว่าเอ๊ะทำยังไงดีอะถ้าเกิดว่ามีผู้ปกครองเขามาเห็นผมพูดอย่างนี้แล้วไม่อยากให้ลูกเขาดูเราหรือว่าจำในสิ่งที่เราทำไม่ดีลงไปเงี้ยเขาจะว่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเอ๊ะงั้นเราแก้ปัญหาโดยการเราไม่ลงคลิปเกมหรือว่าอะไรที่ทำให้เราหัวร้อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแก้ปัญหาที่ตัวเองครับซึ่งตัวผมก็ยังเป็นอยู่นะครับผมไม่ได้ดีทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับแค่มีข้อดีทุกคนมีข้อดีข้อเสียครับทุกคนก็แค่ไม่ลงคลิปที่มีคำหยาบเพื่อให้น้องเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับผมทุกคน
คำถามที่4นะครับ จากน้องคนนี้ เวลาพี่เสือไม่สบายใจมีวิธีฮิวตัวเองหรือฟื้นฟูตัวเองยังไงครับผม
ลงอ่างครับ
ไม่ใช่ละ
<laughs> หยอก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 คือส่วนใหญ่ถ้าผมไม่สบายใจผมเนี่ยจะเป็นคนแสดงออกทางสีหน้าเลยแต่ว่าผมเนี่ยถ้าไม่สบายใจผมก็จะหาอะไรทำหรือไม่ก็จะอยู่คนเดียวผมเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวแต่คือผมก็ยังเป็นคนที่แก้ปัญหาไอ้เรื่องความไม่สบายใจเนี่ยได้ไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ถ้าให้ผมแนะนำและคิดว่ามันดีที่สุดเนี่ยควรจะอยู่กับน้องกับเพื่อนกับพี่อยู่กับคนอื่นๆอย่าอยู่คนเดียวอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อที่เราจะได้มีอะไรทำได้คุยได้สนุกได้เฮฮากับเพื่อนนะครับปาร์ตี้ปาจิงโกะผมว่าอันเนี้ยทำให้เราแก้ไขในเรื่องที่เราไม่สบายใจได้ดีที่สุดหรือว่าเราเลือกที่จะระบายให้ใครฟังสักคนที่เราไว้ใจที่สุดนั่นแหละครับประมาณนี้ครับ
คำถามต่อไปนะครับ เป็นคำถามที่5นะครับพี่เสือเคยมีประสบการณ์เสี่ยงตายเกือบเอาชีวิตไม่รอดหรือเปล่าครับผม
ครับ เสี่ยงตายเกือบเอาชีวิตไม่รอดเหรอครับมีเมียหลายคนไม่ใช่เสี่ยงตายเหรอผมนึกก่อนเสี่ยงตายใช่ไหมผมเคยโดนไล่กระทืบครับอันนี้ผมพูดเรื่องจริงผมเคยโดนไล่กระทืบโดนไล่เอามีดไล่ฟันเลยนะอันนี้เรื่องจริงเลยผมอายุแค่10 14 ปีผมแบบคนนั้นผมสั่นเลยผมแบบสั่นมากผมปั่นจักรยานผ่านกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เขานั่งแบบดื่มเหล้ากันอยู่ในแบบซุ้มยาคาสมัยก่อนผมปั่นจักรยานกลับบ้านสักพักชี้หน้าผมแล้ววิ่งไล่ผมเลยผมตกใจมากตี 5บอย
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงนะผมไม่ได้โกหกผมตกใจมากแล้วสักพักผมเห็นเขาเริ่มวิ่งแล้วมีมีดมีไม้ไล่ผมอ่ะโอ้โหผมปั่นแบบสุดชีวิตเลยผมไม่รู้เลยว่าตอนนั้นผมเอาแรงมาจากไหนบอกเลยนั่นคือเป็นประสบการณ์ที่แบบคือถ้าผมล้มหรือว่าผมหยุดผมตายแน่ผมบอกเลย นั่นแหละครับประสบการณ์เสี่ยงตายนะครับสำหรับผม คิดแล้วยังแบบโอ้โหนั่นแหละแต่ก็เป็นจุดที่ทำให้ผมแบบไม่กลัวใครนะครับ
คำถามต่อไปเลยไหม
ครับคำถามต่อไป
เป็นคำถามที่6นะครับจากน้องคนนี้ในยามพี่เสือเจอปัญหามีวิธีแก้ไขปัญหายังไงครับผม
ในยามเจอปัญหานะครับหนึ่งเลยเราต้องมีสติใจเย็นๆคิดก่อนว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็ค่อยๆแก้มันไปนะครับผมว่าปัญหาทุกอย่างมีทางออกเพียงแต่ว่าเราจะใช้เวลาเยอะหรือว่าเวลาน้อยเท่านั้นเองนะครับน้องๆทุกคนใครที่มีปัญหาตอนนี้ก็สู้ๆครับผมคิดว่ามันมีทางออกอะครับแต่มันต้องออกไปแค่นั้นแหละ
จริง
ถ้ามันออกไปปัญหาทุกอย่างจะมีทางออกมึงออกไปเถอะโอเค
เป็นคำถามที่7นะครับทุกคนพี่เสือคิดจะทำสินค้าเสื้อหรือสินค้าอะไรหรือเปล่าครับ
ทำครับผมทำแน่ๆตอนนี้ที่ผมเคยทำไปแล้วคือมี wristband นะครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมได้สั่งผลิต wristband นะครับ200 เส้นเพื่อมาแจกฟรีครับทุกคนผมบอกเลยแจกฟรีสำหรับ FC ที่ดูผมนะครับเร็วๆนี้ผมจะให้เล่นกิจกรรมสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอเนี่ยแหละครับทุกๆคลิปเลยนะครับผมจะแจก wristband แล้วนะครับต่อไปนะครับมากันได้ทันแจกฟรีส่งฟรีใส่ฟรีนะครับและผมทำคอลเลคชันใหม่คือเสื้อยืดยี่ห้อพี่เสือมาแล้วครับผมนี่เลยนะครับรูปแบบมีตามนี้สีขาวสีดำนะครับราคา350 บาทส่งฟรีนะครับผมเป็น pre-order นะครับในล็อตแรกนะครับนี่คือคอลเลคชันที่1คอลเลคชันที่2นะครับจะเป็นลายน่ารักน่ารักเหมาะสำหรับผู้หญิงหรือว่าโอป้าเกาหลีนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ออกคอลเลคชันมาใหม่ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับสั่งซื้อได้ที่เพจพี่เสือโอ้ขายของเฉย <laughs> ประมาณนี้ครับทุกคนไปกันต่อเลย
คำถามที่8นะครับ
ครับ
พี่เสือไม่ชอบส่วนไหนของตัวเองครับผม
พี่เสือไม่ชอบส่วนไหนของตัวเอง
หรือตรงไหนของตัวเองประมาณนี้
ผมว่าผม มันใหญ่เกินอะพุง
9นะครับทุกคนจากน้องคนนี้พี่เสือจะทำเพลงอีกไหมครับ
ทำแน่นอนครับผมบอกเลยว่าทำแน่นอนนะครับซึ่งเพลงต่อไปนะครับอาจจะเป็นเพลง cover หรือว่าเป็นเพลงกับน้องดิวจริงๆเพลงน้องดิวเนี่ยควรจะร้องและเสร็จไปแล้วนะครับแต่ว่ามันติดโควิดนะครับซึ่งมันเลยต้องหยุดชะงักก่อนยังไงต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงด้วยนะครับไปฟังเพลงเก่าๆก่อนได้นะครับทุกคนไปคำถามต่อไป
ต่อไปนะครับเป็นคำถามนี้เลยครับพี่เสือเป็นคนถามเยอะมากๆคำถามนี้
โหรู้เลยดูคำถามครับเยอะจริงดูดิ โคตรเยอะนี่แค่เพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับ มันถึงเวลาที่ต้องตอบแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วพี่เสือกับพี่มุก เป็นอะไรกันครับผม
ผมกับน้องมุกเนี่ย เราเป็น คนที่ รู้สึกดีต่อกันครับทุกคน นะครับยังเป็นคนที่รู้สึกดีต่อกันอยู่นะครับยังไม่ได้ขอเป็นแฟนหรือว่าอะไรนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ <laughs> ผมรู้ว่าทุกคนแบบต้องการอะไรนะครับแต่ว่าใจเย็นๆนะครับผมทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับคนสองคนมันต้องใช้เวลาให้เวลาเป็นตัวตัดสินเป็นเครื่องวัดทุกอย่างว่ามันจะลงเอยแบบไหนยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามพี่เสือที่ผลงานน้องมุกที่ผลงานนะครับซึ่งก็เคยมีดราม่าที่ผ่านมานะครับที่ไปว่าน้องมุกก็อย่าไปว่ากันเลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแบบทำคลิปกับใครก็ได้ใช่ไหมบอย
ใช่
เอาเป็นว่าเป็นคนที่มีความรู้สึกที่ดีต่อกันครับณตอนนี้นะครับอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับยังไงก็รอดูแล้วกัน <laughs> ถามมาเยอะเดี๋ยวเหอะไม่คิดว่าก็จะเขินหรือว่า คำถามต่อไป
ถามต่อไปนะครับเป็นคำถามที่11นะครับ พี่เสือคิดยังไงกับการทำ YouTube ครับแล้วมีใครเป็นไอดอลในการทำ YouTube
คิดยังไงในการทำ YouTube ใช่ไหมครับผมคิดว่ามันโคตรสนุกเลยผมรู้สึกว่ามันสนุกมากแล้วผมมีความสุขกับมันแล้วผมก็เครียดกับมันด้วย อันนี้ตรงๆเลยนะมีทั้งความสุขสนุกเครียดคิดมากโอ้โหทุกอย่างเลยนะครับแต่ที่มีความสุขที่สุดคือนอนเถอะทุกคนนอนนะแต่ถ้ามีความสุขมากกว่านี้คือมึงออกไปเถอะอ้าวไม่ใช่มีใครเป็นไอดอลใช่ไหมครับผมทุกคนตอนแรกนะครับไอดอลของผมเนี่ยคือพี่บี้เดอะสกานะครับแล้วก็เก๋ไก่สไลเดอร์นะครับหลายๆคนก็บอกมันก็ต้องอยู่แล้วดีเขาเป็นช่องใหญ่ใช่ครับผมแค่อยากให้คนที่เป็นต้นแบบผมเนี่ยคือคนที่สำเร็จแค่นั้นครับแล้วก็มีไอดอลนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่อยากทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องกินมากๆเที่ยวกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมและไอดอลในเรื่องกินของผมนะครับตั้งแต่ตอนเริ่มทำ YouTube นะครับผมไอดอลผมคนแรกคือโนบิครับคนที่2คือเพลินพุงอันนี้ผมพูดจากใจเลยผมเคยตั้งเป้าหมายว่าผมอยากทำได้เหมือนเขาก็คือโนบินะครับตอนนั้นแล้วก็เพลินพุงผมแค่คิดว่าผมอยากทำได้เหมือนเขาทำยังไงผมจะทำได้เหมือนเขาทำยังไงผมจะมีวิวเยอะเหมือนเขาในเรื่องของการกินผมคิดแค่นี้แล้วผมก็ทำมาเรื่อยๆครับทุกคนก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วก็ผมก็ทำได้มาระดับหนึ่งแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยคอยติดตามคอย support พี่เสือไปนะครับแค่ง่ายแค่กดไลค์แล้วก็นั่งดูคลิปแล้วก็หัวเราะจบ <laughs> โอเคคำถามต่อไป
คำถามต่อไปนะครับเป็นคำถามที่12นะครับพี่เสือเคยอยากทำสิ่งไหนแต่ยังไม่ได้ทำบ้างครับ
จริงๆไม่มีจริงๆมันก็มีเยอะแหละหรือว่าไม่มีวะแต่ก็มีนะ
มีดิ
ต้องมีแหละ อยากทำมันอยากทำเยอะมากเลยอะอยากทำก็อยากมีอยากทำโอเคเป้าหมายแรกนะครับผมอยากตอนเนี้ยผมเนี่ยมีบ้านเป็นของตัวเองหนึ่งหลังมีรถเป็นของตัวเองรถยนต์2คันมอไซค์1คันนี่คือผมมีเป็นของตัวเองนะครับแต่ที่ผมอยากมีที่สุดเนี่ยก็คือเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ทำเป็นสตูดิโอให้ทีมงานมาอยู่ด้วยแล้วก็ผมอยู่กับครอบครัวผมด้วยนะครับผมตั้งงบไปประมาณ25ล้านผมไม่รู้ชาติไหนผมจะทำได้ <laughs> มันคือเป็นความฝันที่สูงมากๆที่ผมวางเป้าหมายไว้สูงมากๆผมไม่รู้หรอกผมจะทำได้หรือเปล่าแค่ผมจะทำมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากทำแล้วผมยังทำไม่ได้ 100% คือการให้พ่อแม่เนี่ยหยุดทำงานแล้วผมดูแลเพราะว่าพ่อผมไม่ยอมที่จะหยุดขายของเพราะว่าพ่อถ้าผมบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านที่ยากจนนะพ่อผมขับรถมอไซค์พ่วงเนี่ยขายของนะครับที่หน้าโรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์แล้วก็น้องชายผมด้วยไปอุดหนุนได้นะครับซึ่งผมแค่อยากให้พ่ออยู่ตรงนั้นผมเห็นพ่อมาตั้งแต่เด็กแล้วผมรู้ว่าพ่อกับแม่เหนื่อยมากผมอยากให้แกหยุดแล้วผมจะดูแลเองแต่ว่าพ่อไม่หยุดพ่อบอกว่าถ้าพ่อหยุดมัน ความสุขของเขาอะไรเงี้ยผมก็เลยโอเคไม่อยากบังคับพ่อนั่นคือสิ่งที่ผมทำไม่ได้เต็มที่ 100% ผมก็ยังอยากจะดูแลแบบไม่ต้องทำงานแล้วไปอยู่กับพ่อแม่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นั่นคือสิ่งที่อยากทำแล้วก็ยังทำไม่ได้ 100% แต่ก็ให้เงินพ่อแม่ใช้ครับไปคำถามต่อไป
คำถามต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายของคลิปนี้นะครับทุกคน
สุดท้ายแล้วนะครับเพราะมันยาวแล้วเนาะ
ใช่
มันยาวแล้วนะครับอ่ะคำถามสุดท้ายให้คำถามหนึ่ง
พี่เสือชอบสเปคผู้หญิงแบบไหนครับผม
โอ้โห ชอบผู้หญิงผมสั้นครับอันดับแรกเลยเป็นผู้หญิงผมสั้นตัวเล็กกว่าผมผมสูง183เซนติเมตรนะครับอันนี้คือสเปคนะครับแต่ถ้าจะคบกันจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับทุกคนคือความสบายใจของกันและกันความเข้าใจกันและกันมากกว่าครับหน้าตาไม่เกี่ยวครับผมใส่เดี่ยวได้หมดบอกเลย <laughs> ใช่ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับก็ตอบค่อนข้างเยอะแล้วก็พยายามพูดให้เข้าใจที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าผมก็เบลอๆเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ตอบคำถามไม่ได้ยกคำถามของน้องขึ้นมาก็ขอโทษด้วยนะครับบางทีคำถามมันใกล้เคียงกันนะครับผมก็เลยยกขึ้นมานะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับถามกันเยอะแล้วก็คอยกดไลค์กำลังใจให้พี่เสือทุกๆคลิปเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ไปแล้วครับทุกคนนานๆทีมีทีนะ Q&A นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ด้วยครับว่าอยากให้พี่เสือทำคลิปอะไรฉลอง3 ล้านผู้ติดตาม นะครับ คอมเมนต์มาเยอะ บ๊ายบายไปแล้วจุ๊บๆ